พลตำรวจเอก ธานีสมบูรณ์ทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีคลี่คลายลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุล บอกนะครับว่าวันนี้ในเวลาประมาณบ่ายสองโมงแกนนำพนิช จะเรียกจะมีการเรียกประชุมนะครับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนทุกนาย
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าในการสืบสวนสองประเด็นหลักที่ได้มอบหมายให้ไปสืบสวนตั้งแต่เมื่อการประชุมคราวก่อนนะครับว่ามีความคืบหน้าไปมากน้อยเพียงใดก็จะมีการกำหนดแนวทางการทำงานของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากพอที่จะรู้ตัวกลุ่มมือปืนที่ลงมือยิงนายสนธิได้แล้วนะครับแต่ยังขาดพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของกลุ่มคนร้าย ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านพลตำรวจเอกธานีก็ได้กล่าวแสดงความมั่นใจถึงคดีลอบสังหารคุณสนธินะครับว่า จะต้องเสร็จก่อนที่ตัวเองจะเกษียณอายุราชการภายในสี่เดือนข้างหน้าโดยบอกว่าแล้วแต่พยานหลักฐานจะสาวไปถึงใครก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนขบวนการสำหรับกรณีที่นายสนธิออกมาระบุว่าเป็นฝีมือกลุ่มทหารในทางการสืบสวนก็จะต้องไปในทางนั้นหรือไม่นี่นะครับทางท่านพลตำรวจเอกธานีก็บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ ส่วนข้อมูลที่นายสนธิแถลงจะตรงกับการสืบสวนของตำรวจหรือไม่ก็บอกไม่ได้แต่ใครจะพูดอะไรตำรวจก็ต้องรับฟังเพราะว่าทุกข้อมูลก็ล้วนแต่มีประโยชน์ในการคลี่คลายคดีทั้งสิ้นนะครับ